สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะในเรื่องของว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ โดยสีแดงจะเป็นตัวแทนของกองที่หนึ่ง สีขาวกองที่สอง สีฟ้ากองที่สาม แล้วก็สีเขียวกองที่สี่นะคะ ทุกท่านสามารถเลือกกองที่ชอบไว้ในใจได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของความหมายกัน เริ่มตั้งแต่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ ในส่วนของกองที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มองว่ายังได้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหา การเริ่มต้นทำอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าโดยส่วนโดยส่วนตัวก็คือคุณก็มีความมั่นใจในตนเองอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระในเรื่องของการเงินนะคะ คือมีความอิสระที่ว่าอยากจะใช้จ่ายเงิน อยากจะทำอะไรก็คือทำได้อย่างนั้นนะคะนะคะ มองว่าเงินอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็คือมีความสุขสบายตามอัตภาพนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ ในส่วนของเรื่องการงานนะคะ มองว่าจะเป็นช่วงของอาทิตย์ที่งานของคุณเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานมาจากหลายแผนก หลายกลุ่ม หลายฝ่ายนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะทำได้นะคะ อาจจะเหนื่อยบ้าง เบื่อบ้างเท่านั้นเองค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ มองว่าความรักอะค่ะ เป็นช่วงจังหวะของการที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์นะคะ เพราะไม่งั้นมีโอกาสที่ว่าจะจากเลิกหรือเดินออกไปนะคะ คือบางครั้งความรักไม่ได้หมายถึงว่าหมดนะคะ แต่มัน มันมาจากการที่ว่า มันไม่เพียงพอค่ะ คือมันเหมือนกับว่าความรักที่ให้อะค่ะ มันยังไม่เพียงพอต่อการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ นะคะ ก็เลยทำให้เขามีความคิดที่จะออกไปนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีคนรักนะคะ ก็มองว่ายังเป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าอาจจะยังลืมรักเก่าไม่ได้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะหันหลังให้กับความรักในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของไพ่นะคะ อยากแนะนำอะไรนะคะ มองว่า ก็คือเป็นในมีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยว ไปหาความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ ดังนั้นจริงๆโดยภาพรวมก็ ก็ยังมีความสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้นเองอะค่ะนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกองที่สองต่อนะคะ กองที่สองนะคะ ในเรื่องของการเงิน มองว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ มีโอกาสได้ในส่วนของทำงานระหว่างต่างประเทศก็ได้ หรือว่าสามารถที่จะทำงานกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะคะ มีท่านพระพิฆเนศคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจคอยดูแลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่ามีโอกาสมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามาได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสาร หรือร่วมทำงานกับใครอะค่ะ คุณสามารถที่จะมีโอกาสขยายกิจการได้ แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ในส่วนของการงานนะคะ มองว่ามีความสุขกับงานที่ทำนะคะ คือคุณจะรู้สึกชิลๆอะค่ะ อาจจะแบบว่าเจอเพื่อนฝูงที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายๆด้วยซ้ำกับการทำงานนะคะ จนบางทีแบบกินเก่งอะไรเงี้ยกลายเป็นอ้วนแทนเลยนะคะ เป็นเพราะว่าที่ทำงานอาจจะมีขนมมีของกินเยอะแยะแทนก็ได้อะค่ะ ดังนั้นงานมองว่าสบายๆไม่มีอะไรนะคะ ในส่วนของ ความรักนะคะ มองว่าความรักช่วงนี้จะเป็นในส่วนของการที่ว่าอาจจะหยุดอยู่กับที่ความสัมพันธ์ไม่ได้ไปไหน แต่ถามว่ามีความรักเอื้ออาทรต่อกันไหม มีนะคะ เอ่อ เห็นดอกไม้รอบๆนะคะ ก็คือมีความสุข แต่ทีนี้ก็คือว่าเนื่องจากเขาอยู่ตรงกลางน้ำอะค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะนิ่งบ้าง หรืออาจจะต้องรอในส่วนของระยะเวลาต่างๆนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีก็เช่นกันนะคะ มองว่าณอาทิตย์หน้ายังไม่ใช่จังหวะนะคะค่ะ โดยรวมนะคะ ในส่วนของคุณนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณนะคะ เป็นคนที่มีความอดทน ขยันขันแข็ง แล้วก็เรียนรู้งานไปเรื่อยๆนะคะ ในทุกๆเรื่อง คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาค่ะ บ้างเพื่อให้เราเกิดสิ่งอะไรที่มันคิด ขึ้นมาได้ค่ะ เกิดจากการเรียนรู้อะค่ะ เกิดจากความอดทนและพยายาม แล้วคุณอาจจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้เลยนะคะ ในส่วนของอาทิตย์หน้านะคะ ดังนั้นอาทิตย์หน้าจริงๆเพิ่งมองโดยรวมของคุณถือว่าดีเลยนะคะ ไม่ว่าการเงินเนี่ยก็คือได้ไพ่เมเจอร์เลยนะ The World อะค่ะ ดังนั้นก็มีความสุขสมหวังเนาะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่คุณตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างมันนิ่งๆ เฉยๆ แต่ณความเป็นจริงมันอาจจะสะสมประสบการณ์หรือสะสมลูกค้าสะสมเงินไปในอนาคตได้นะคะ ค่ะ งั้นเรามาดูต่อในส่วนของกองที่สามนะคะ กองที่สาม ในส่วนกองที่สามนะคะ ตัวนี้เพิ่งหยิบ เอ่อ เพิ่งจับมาทั้งหมดห้าใบนะคะ โดยสองใบหลังก็คือเพิ่งจะแปลในส่วนของไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขนะคะ กับสิ่งที่ทำกับงานที่ทำหรือว่าเงินที่ได้ค่ะ ก็มีความสุขใช้ได้เรื่อยๆนะคะ เหมือนกับยังชิลๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินอาจจะมีแบบว่ามาเรื่อยๆมาจากทางนู้นทางนี้บ้างนะคะ แล้วก็แต่ว่าประเด็นคือมาแล้วก็อาจจะไหลผ่านนะคะ อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆค่ะที่เข้ามานะคะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการเงินเนี่ย เอ่อ มันพอรายรับเข้ามาก็คือมีรายจ่ายออกไป คุณอาจจะหมดกับในเรื่องของสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักอะค่ะ ก็เลยทำให้เงินมีเงินไม่ได้มาเก็บอะค่ะ ประมาณนั้นมากกว่านะคะ ในส่วนของการงานนะคะ ต้องระวังในเรื่องของว่าการอกหักหรือการไม่ได้ดั่งใจนะคะ บางทีมันอาจจะมาจากในเรื่องของว่าอยู่ดีงานเยอะ และเป็นงานที่เราไม่ชอบ หรือบางทีเจอเพื่อนร่วมงานที่แบบอึดอัดนะคะ แล้วก็รู้สึกลำบากใจ รวมถึงเจองานที่อาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้คุณทำ มาให้คุณแก้ไขก็ได้นะคะ ในส่วนของอาทิตย์หน้าค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ มองว่ามีโอกาสที่ว่าคนรักเก่าจะกลับมาได้นะคะ หรือแม้แต่ท่านที่มีความ เอ่อ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ พึ่งก็มองว่าความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ความรักความเอ็นดูต่อกันนะคะ มองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สำหรับคุณนะคะ ชีวิตมีความสุขนะคะ มีกินมีใช้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในส่วนของไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ตัวนี้จะแบ่งออกเป็นไพ่เธียเตอร์เนาะ แล้วก็ไพ่เป็นสอง สองดาบนะคะ จะหมายถึงว่าจริงๆอะค่ะ คุณสามารถที่จะหาสิ่งบันเทิงนะคะ สิ่งต่างๆได้จากการที่ใช้สื่อออนไลน์นะคะ หรือคุณอาจจะมีความสุขนะคะ กับการที่ได้อ่านได้ฟังได้ศึกษาสิ่งต่างๆอะค่ะ ดังนั้นจริงๆ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรนะคะ แนะนำให้ไปคลายเครียด ให้ไปพักผ่อนบ้างนะคะ หรือคุณอาจจะหาแนวทางจากการรับฟังสื่อ หรือว่าดนตรีต่างๆอะค่ะ ได้ด้วยนะคะค่ะ จริงๆในส่วนของคุณนะคะ เพิ่งมองว่ากองที่สามถ้าจะต้องระวังก็อาจจะมีในเรื่องของการงานนะคะ ที่อาจจะรู้สึกปวดๆเหนื่อยๆ เครียดๆนะคะ ดังนั้นวิธีแก้กันเนี่ย ไพ่บอกแล้วให้คุณนะพักผ่อน อาจจะไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไปเล่นดนตรีก็ได้ค่ะ โดยปัจจุบันอาจจะใช้สื่อออนไลน์เป็นตัวช่วยนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของกองที่สามนะคะ กองที่สี่ค่ะ โทษทีค่ะ กองที่สี่ค่ะ ในส่วนของกองที่สี่นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่งมองว่าจริงๆคุณมีสิ่งที่ชอบ สิ่งที่อยากทำเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าคุณอยากได้นู่นได้นี่ หรือได้นั่นอะไรต่างๆอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยคืออาจจะต้องพิจารณาถึงรายรับรายจ่ายของเราให้ดีอะค่ะ ในเรื่องของการที่เราอาจจะใช้ในสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆนะคะ รวมถึงอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า คุณอาจคุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ จากในสิ่งที่คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าการจะเป็นการออกแบบแพ็กเกจ การเอ่อเขียนแบบ การสร้างบ้าน หรือการทำอะไรที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ โดยใช้ความรู้ ความรู้สึกนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณนึกคิด สิ่งที่คุณพบเจอนะคะ ความสามารถของคุณนะคะ ในการคิดออกแบบดีไซน์ได้นะคะ คุณจะได้เงินจากส่วนนี้ค่ะ ในเรื่องของ การงานนะคะ การงานเนี่ยเพิ่งมองว่าคุณมีโอกาสที่ว่าจะต้องเดินทางจากไปนะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่ว่าไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะ รวมถึงจะเจองานที่ลักษณะว่าเหมือนจะมีปัญหา มีอะไรให้คุณแก้ มีอะไรให้คุณทำอะค่ะ แต่โดยรวมก็คือคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ สิ่งเหล่านั้นได้นะคะ คือมันเหมือนว่าในที่สุดระยะเวลามันก็จะทำให้งานทุกอย่างของคุณคลี่คลายนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนจวนตัว เหมือนกับว่าจะต้องไปแล้วนะ จะต้องรีบแล้วนะ อย่างนั้นนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ความรักจริงๆเพิ่งมองว่าฝั่งตรงข้ามนะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ หรือแม้แต่สถานการณ์ต่างๆของความรักของคุณนะคะ เพิ่งมองว่ามันสามารถมันมีครบรสเลยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรักชอบทะเลาะ เที่ยวเฮฮาปาร์ตี้ต่างๆนะคะ ดังนั้นจริงๆเพิ่งมองว่าคุณก็ยังมีความสุขในเรื่องของความรัก แต่ทีนี้ถามว่า ต้องระวังในเรื่องของว่าบางทีก็อาจจะเจอสิ่งเร้าหรือสิ่งอื่นๆนะคะเออมาทำให้แบบเขย่าใจเขาบ้างเท่านั้นเองนะคะ แต่โดยรวมคือถ้าเกิดคุณเป็นคนฉลาด แล้วก็รู้จักคิดพลิกแพลงนะคะ ในเรื่องต่างๆ พึ่งก็มองว่าคุณสามารถที่จะผ่านไปได้นะคะค่ะ ส่วนของไพ่นะคะที่อยากจะแนะนำอะไรพึ่งมองว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเนื่องจากคุณนะคะมีความคิดที่ว่าอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่หรืออาจจะใช้เงินเก่งก็ตามทำให้เรื่องการเงินของคุณนะคะจะต้องอาศัยความ balance แล้วก็อาศัยในเรื่องของการที่ว่า หมุนหมุนเงินให้ได้อะค่ะนะคะ รวมถึงมีการแบบว่าให้เงินเกิดสมดุลในเรื่องของการใช้อะค่ะเท่านั้นเองนะคะ จริงๆโดยส่วนรวมเนาะเพิ่งมองว่าถ้าเป็นคุณนะคะ เรื่องของความรักนะคะ มองว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อเรื่องของการเงินนี่แหละ คือสิ่งที่ต้องระวัง เพราะคุณอาจจะใช้จ่ายอะค่ะ กับในเรื่องของที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่แบบว่าเป็นความฝันความหวังของคุณเยอะเลยนะคะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการเงินของคุณอาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะอาจจะต้องมีการหาหามาเพิ่มเติมนะคะ แต่โดยรวมก็คือว่าสามารถหาได้ทำได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เอ่อยังไงก็อันนี้เป็นในส่วนของคลิปนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด นะคะ พฤศจิกายน ก็คือเป็น เป็นการอธิบายในส่วนของความหมายไพ่นะคะ คุณสามารถที่จะติดตามพึ่งนะคะ ได้ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ หรือก็คือว่าถ้าชอบก็คือฝากกดติดตามกดไลค์เพจได้นะคะ หรือกดติดตามกดไลค์ที่ YouTube นะคะ ยังไงฝากรบกวนด้วยเป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ